ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะพี่น้อง ครับมื้อวันที่5เนาะครับเนาะวันศุกร์ที่5เมษายน67ลาวพัฒนาออก276 804ครับเลขล่างก็ออก68เนาะพี่น้องเนาะ ครับเป็นจังไดมีผู้โชคผู้หมันบ่เนาะพี่น้องกับปู่ศรีสะเกษนะครับ ครับปู่ไหมานะครับเนาะวันศุกร์ที่5เมษายน2567ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ ครับบนล่างวิ่งรูด6กับ7เน้นที่6พร้อมพี่น้อง67 68 65 79ตัวเน้นนะครับ68เข้าตรงๆนะพี่น้อง เห็นบ่ครับ68เข้าล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับปู่ศรีสะเกษมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วมื้อนี้พ่อแต้มก็จะมาฝากพี่ฝากน้องอีก ขอให้ปังๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาไผโชคไผมันพ่อแต้มก็ดีใจนำนะครับเด้อ ไผบ่โชคบ่มันก็มาตามกันต่อเฮา นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ วันจันทร์ที่8จุดจอดมาพี่น้อง บนล่างวิ่งรูดพี่น้อง4กับ5ครับงวดนี้ปูให้มาชุดวินน้ำเด้อพี่น้อง ชุดวินมี4 5 6 7 8 9นะครับ คือชุดวินพี่น้อง ครับปูจับคู่พี่น้อง4 6 4 7 4 8 4 9นะครับ ครับลักหาพี่น้อง 5 6 5 7 5 8 5 9นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง 4 7 4 8 5 7 5 8นะครับ ครับ ขอให้ปังๆอยู่นะพี่น้องเนาะเข้าตรงๆอยู่ ครับปูให้มาตกกันนะพี่น้องเนาะกันเบิ่นกันเป่านะครับ แต่ว่าสังเกตได้เนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้บ่ใครเป่าปานใด นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อ ครับวันจันทร์ที่8เมษายน2567เนาะครับเนาะลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะครับ บนล่างวิ่งรูด4กับ5ครับชุดวิ่งกับ FC ก็มักกระจับเอาน้ำไกลนะครับเด้อ แต่ว่าก็เกือบเบิดแล้วล่ะ เพราะว่ากระจับเบิดก็จะได้9ชุด9หางอันนี้8ชุด นะครับ เอาเฉพาะตัวเน้นนะพี่น้องเด้อปูเพิ่นเน้นให้ที่47 48 57 58เนาะครับเนาะครับตัวที่บ่เน้นเฮามักเฮาก็เอานะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เข้าปังๆอีกเนาะพี่น้องเนาะเข้าตรงๆอีก ครับ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแด่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาที่สำคัญนะพี่น้องเด้อมักก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำก็ดีคือกันเนาะพี่น้องเนาะบ่แน่นอนนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม